ความจริงใจมันมีมาก คนในหมู่บ้าน ไม่โกงกัน
ก็ภาพรวมก็มันก็ดีไปทั้งหมดนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือชาวบ้าน เขา ไม่ต้องคือต้องมา มีเงินออมของตัวเองนะครับ แล้วก็สองก็ กันชาวบ้านเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบที่จ่ายไปกู้ดอกเบี้ยสูงที่มาใช้นะครับ แล้วก็หนึ่ง อำนวยความสะดวกให้กับเขาที่เขาอยู่เป็นสมาชิก แล้วก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในนี้ครับ
ไม่ว่าจะเปลี่ยนคณะกรรมการชุดไหนชุดไหนมันก็ดีหมดเพราะว่าเราเชื่อใจตรงที่ว่าเราเคยทำงานร่วมกับเขาอยู่ในหมู่บ้านเราก็เห็นว่าเขาตรงนี้ มี อะไรอ่ะ มีความเป็นกันเองแล้วก็เป็นเครือญาติเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็เชื่อถือตรงนี้เขาค่ะ
ทางกลุ่มนี้เขาตัดเฮือนไว้ เป็นทุนต่างๆกันมาครับอาทิทุนการศึกษาเด็ก ในชุมชน ทุนผู้สูงอายุ ทุนสร้างหาประโยชน์ ทุนการกุศล มีเยอะครับทีนี้อันนี้เป็นการช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือหมู่บ้านเรา
จากบ้านคีรีวงศ์เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งที่บ้านท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทที่มีหัตถกรรมการทอเสื่อกกอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นมีต้นกกที่ขึ้นเองตามธรรมชาติชาวบ้านท่าฉนวนจึงทอเสื่อกกเป็นอาชีพเสริมแต่เป็นการทำงานที่ต่างคนต่างทำจนกระทั่งมีส่วนราชการมาช่วยกระตุ้นให้เกิดการรวมกลุ่มโดยสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนและจัดกระบวนการเรียนรู้ใหม่ๆทำให้ชาวบ้านท่าฉนวนเนี่ยรวมตัวกันสำเร็จเราตามไปดูกันเลยนะครับ
การทอเสื่อกกของหมู่บ้านท่าฉนวน ก็ทอมาประมาณถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ100 ปี พอคู่มากับจันทร์แต่การชื่อเสียงนั้นยังไม่มีใครรู้จักเลย พอผมได้รับ แต่งตั้งเป็นกำนันของตำบลท่าฉนวน ก็ได้มีกศน.คือศึกษานอกโรงเรียนคือผบ.น้อย ก็ได้มาเชิญไปอบรมที่กรุงเทพและกลับมาผมก็ได้มาชักชวนชาวบ้าน ตั้งกลุ่มขึ้นมาครั้งแรกก็มี35 คน เราบอกเอ๊ะถ้ามี35 คนเนี่ย มันก็ยังไม่เป็นกลุ่มนะเขาบอกทำไม35 คนแล้วทำไมยังไม่เป็นกลุ่มเขาบอกมันจะเป็นกลุ่มได้เราต้องระดมทุนกัน ถึงจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม ก็ครั้งแรกก็ คิดหุ้นละ10 บาท แต่บังคับว่าอย่างน้อยต้องถือ10 หุ้น ก็คนละ100 บาท นะก็มี เงินของสมาชิกที่มาเข้า หุ้นด้วยก็ 3,500 บาท รวมจากเงินกศน.ที่ให้มา 30,000 ก็ 35,000 ถึงปัจจุบันเดี๋ยวนี้เรามีเงิน 159,000 เศษเวลาเราได้ออเดอร์มาเราก็ ประชุมคณะกรรมการ แล้วก็ แจกจ่ายกันไปให้สมาชิกคือสมมุติว่าเขาทอมาเป็นผืนเนี่ยเขาจะมาขายให้เราเนี่ย กำไรของเขาต่อหนึ่งแล้วสมมุติว่าราคาผืน170 180 บาทเนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วชั้นหนึ่ง แล้วก็มาได้เงินปันผลอีกชั้นหนึ่ง ทำมาแล้ว9 ปีย่างเข้า10 ปีปีนี้เราไม่ได้แบ่งเงินปันผลเข้ากลุ่มจะ 3-4 ปี คือตอนนั้นเงินน้อยเราก็ให้แต่สมาชิกอย่างเดียว ให้เขามีกำลังใจว่ากลุ่มนี้ทำแล้วก็เงินก็ทวีขึ้นมาทุกปีทุกปีปีแรกนั้นปันได้19 บาทต่อ1หุ้น มาก็ขยับจากหุ้นละ10 บาทมาเป็นหุ้นละ100ปีแรกนี่ได้หุ้นละ19 บาทปีที่2ได้หุ้นละ20 บาท แล้วก็มาปีที่3นี่ ก็ได้21 บาทเราจะได้เงินนี่ทวีทุกปี การตลาดเราก็กว้างออกไปแล้วคนก็รู้จักกว้างออกไปเยอะการประชุมของกลุ่มเนี่ยจะ3 เดือนหรือ6 เดือนต่อครั้งว่าเราดูเขาว่าสมาชิกเนี่ยว่างแล้วก็เราก็นัดประชุมเลย โดยเลขาเป็นฝ่ายนัด ประชุมเพื่อให้รู้ว่ากลุ่มเราเนี่ย มีอะไรเรื่องอะไรเข้ามาบ้างและการค้าขาย ของกลุ่มเราเนี่ยแต่ละปีแต่ละเดือนเนี่ยเป็นยังไง
ก็เรียกว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะ สมัยก่อนเราก็มีอาชีพเล็กๆน้อยๆทำกันมารุ่นนี้ก็ดีขึ้น มีประโยชน์ในหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้เสริมเยอะ แล้วผลิตภัณฑ์เราก็ขายดีขึ้น มีเขามาสั่งเสือเรียบเสืออะไรวัดวาหลายจังหวัดอยู่เนี่ย ของเราก็นึกว่าดีขึ้นหลายค่ะ
จากตัวอย่างที่ชมไปแล้วนั้นจะเห็นได้ว่าการรวมกลุ่มของชุมชนนั้น เกิดจากแรงบันดาลใจหลายๆ ลักษณะ อย่างเช่นพี่น้องชาวบ้านคีรีวงศ์นะครับ รวมกลุ่มกันเพื่อแก้ปัญหาการเกิดจากความยากจน จากภาวะหนี้สินที่เกิดจากภัยธรรมชาติครับ กลุ่มบ้านน้ำเกียนก็เช่นเดียวกันครับ ที่เขามารวมตัวกันเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนจากปัญหายาเสพติดครับ ส่วนกลุ่มบ้านท่าฉนวนนั้น แรงจูงใจในการรวมกลุ่มเกิดจากแรงกระตุ้นจากหน่วยงานราชการนะครับ ให้ทุนมาเพื่อพัฒนาอาชีพทอเสื่อกกครับ หมู่บ้านคีรีวงศ์น่ะเขามีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นใจ แถมยังมีความผูกพันทางสายเลือด คือเป็นเครือญาติกันอ่ะก็รวมตัวกันง่ายนะสิ แล้วไง ไอ้หมู่บ้านที่ฉันอยู่นะมันมาจากร้อยพ่อพันแม่นะท่ามกลางป่าคอนกรีตการมารวมตัวกันมันคงยาก ต้องตายแล้วเกิดใหม่10 ชาตินั่นแหละ ถึงจะไม่ใช่ญาติถึงจะหลากหลายอาชีพเราก็รวมกลุ่มกันได้ หากร่วมกันคิดร่วมกันวางแผน ไม่เชื่อแล้วลองไปดูหมู่บ้านโน้นสิ
การทำ อาชีพเดี่ยวมันเป็นการปลูกพืชเดี่ยวที่เราพบมาจากหลายพื้นที่จากประสบการณ์ของเราไม่ว่าอาชีพการทำสวนยางทำนาการทำ สวนผลไม้อะไรต่างๆที่เป็นพืชเดี่ยวมีปัญหาหมดเลย เพราะตรงนั้น มันต้องไปเสี่ยงกับเรื่องดินฟ้าอากาศส่วนหนึ่งแล้วก็เสี่ยงกับราคาที่เราไม่สามารถกำหนดเองได้สวนยางก็เหมือนกันถ้าเราทำแต่เรื่องสวนยางอย่างเดียวก็ต้องพยายามหาเงินอย่างเดียวจากสวนยางแต่ค่าใช้จ่าย ที่เราจะต้องจ่ายอีกหลายสิบทางโดยที่เรา ได้มาทางหนึ่งแล้วออกไปหลายทางเนี่ยมันไม่พอ ครั้งแรกก็ไม่ได้มีการรวมกลุ่มแต่เอาคนที่มีปัญหาใกล้ๆกันมาพูดคุยกัน พอมาพูดคุยกันตั้งแต่เริ่มจาก10 กว่าคนก็มีคนที่ร่วมพูดคุยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดก็เป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านเข้ามารวมกันเมื่อประมาณปี36 37นี้ก็ประมาณสัก40 กว่าคนจาก8หมู่บ้าน ในที่สุดก็ การตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนไม้เรียงขึ้นมาเพื่อต้องการจะศึกษาวิถีชีวิตของชุมชนว่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างที่เราเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ เรื่องต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้นจากตัวเราเองเป็นผู้ก่อให้เกิดเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนที่มีเข้ามาจากภายนอกที่เป็นผลกระทบมาอะไรบ้างเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนและตอนนี้เรายืนอยู่ตรงไหน ศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชนไม้เรียงที่ตั้งขึ้นมานี่กำหนดงานขึ้นมาสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็ทำให้คนได้รู้ในสิ่งที่เขาต้องการจะรู้ให้ได้เพราะที่ผ่านมานั้นเราพบว่า ชาวบ้านที่ทำอะไรก็ตาม ทำตามกันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ได้มีความรู้จริงในตรงนั้นเห็นใครทำอะไร มีรายได้มีอะไรดีก็ไปทำตามเขาแต่หารู้ไหมว่าคนที่เขาสามารถทำได้ทำสำเร็จเขามีความรู้ในเรื่องนั้นแต่ตัวเองที่ไม่มีความรู้ไปทำตามคนอื่นล้มเหลวการล้มเหลวแต่ละครั้งหมายถึงการเป็นหนี้เพิ่มแล้วก็มีปัญหาเพิ่มขึ้นเยอะแยะ ในที่สุดตรงนี้ท้าทายพอสมควรว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรใครอยากจะทำอะไรต้องมาเรียนรู้ตรงนี้ก่อน การเรียนรู้ตรงนี้เราเป็นผู้ร่วมกันจัดหลักสูตรขึ้นมาหลายๆเรื่องที่ต้องให้มีการเรียนรู้และมีการทำวิจัยโดยตัวของชาวบ้านเองว่าก่อนที่จะไปลงทุนก่อนที่จะไปลงมือทำอะไรต้องทำการทดลองทำการวิจัยก่อนว่าตรงนั้นทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ทางวิชาการนี้เราเอาคนผู้รู้ในชุมชนมาเป็นวิทยากรเอาเกษตรจากอำเภอมาเอาปศุสัตว์มาแล้วก็เอา อาจารย์จากสถาบันราชมงคลมาเป็นวิทยากรแล้วก็ นอกจากการฝึกอบรมทางวิชาการแล้วก็ลงไปสู่ภาคปฏิบัติตอนนี้ที่รวมๆนอกจากกลุ่ม ยางที่เป็นการเริ่มต้นตรงนั้นเป็นกลุ่มแรกที่เริ่มต้น